หยุดปัญหาผมร่วง ผมบางและหัวล้าน หมดปัญหาสิ้นเยื่อขาดใยกันสักที เพราะพัดสัน Herbal Hair Tonic ผลิตภัณฑ์บำรุงและปกป้องเส้นผม ของดีพลูตาหลวงที่จะช่วยบำรุงรากผมให้แข็งแรง กระตุ้นการงอกของเส้นผม ลดการหลุดร่วงของเส้นผม ช่วยให้เส้นผมนุ่มขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ พัดสัน Herbal Hair Tonic ใช้ฉีดพ่นให้ทั่วหนังศีรษะ และทำการนวดเบาๆ โดยไม่ต้องล้างออก เพื่อให้สมุนไพรซึมลงหนังศีรษะ ใช้ต่อเนื่องเช้าเย็น หรือบ่อยครั้งตามที่คุณต้องการ พัดสัน Herbal Hair Tonic เป็นสารสกัดจากสมุนไพร 100% ปราศจากสารเคมีและแอลกอฮอล์ภายใต้ลิขสิทธิ์ผลิตและจัดจำหน่ายโดย ห้างหุ้นส่วนจำกัดนรากรคอสเมติก โทร 038 722 428 และ 081 295 6577 หรือตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่าน ผมร่วง ผมบาง และหัวล้าน ใช้พัดสัน Herbal Hair Tonic
ลืมผมหรือยังครับแฟนเมื่อก่อนเคยฟังกันแน่น แฟนจ้าแฟนลืมผมหรือยัง จากไปเสียนานตั้งแต่เลิกจัดรายการให้ฟัง คงลืมผมเสียแล้วกระมัง ลืมหรือยังหรือยังครับแฟน ลืมผมหรือยังครับคุณ เมื่อก่อนเคยหมุนฟังคลื่นวันและคืนฟังเพลงสุขแสน ผมจัดรายการเมื่อก่อนคุณฟังครั้งอยู่ต่างแดนคุณจดหมายไปกันเนืองแน่น สมัครเป็นแฟนผมยังไม่ลืม ลืมผมหมดแล้วหรือคุณ ลืมพวงมาลายหอมกลุ่นที่คุณคล้องคอผมรอใจปลื้ม วัดสนามชัยดินแดนครั้งก่อนผมยังไม่ลืมผมหลั่งน้ำตา อุราแสนปลื้มลืมแล้วลือภาพแห่งความหลัง ลืมผมลงคอหรือแฟน อย่าเพิ่งลืมมิตรแสนซื่อคือผมนี้ปลาณีอีกครั้ง ผมจะอัดรายการรีบหมุนคลื่นเถิดเปิดเครื่องรับฟัง กลับเถอะนะกลับใจอีกครั้งกลับมารับฟังเหมือนเดิมเถิดคุณ
doonangdang.com doonangdang.com. อยากดูหนังดัง อยากดูหนังดี สมัครได้ฟรี ไม่มีวุ่นวาย doonangdang.com doonangdang.com. จ่ายเพียงครั้งเดียว ที่สุดคุ้มค่า ไม่มีเสียเวลา ดูหนังออนไลน์ อยากดูภาพยนตร์ง่ายๆ เพียงคลิกไปที่ www.dunangdang.com คุณจะได้พบกับภาพยนตร์ที่คอยเสิร์ฟให้คุณถึงบ้านแบบบุฟเฟ่ต์จ่ายครั้งเดียวดูได้ไม่อั้น ผ่านอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 0812956577 และ 0801721234